เที่ยวกับคนรู้ใจ ไปกับคนรู้จริง Exotic Holiday สำหรับคลิปนี้เนี่ยจะไม่ได้ทำเป็น lab test เป็นเรื่องเป็นราวให้เป็นทางการ จะสังเกตเห็นว่าไอ้ถ่านพวกนี้เขาจะไม่มีบอกเป็นมิลลิแอมว่ากี่จุกี่มิลลิแอมกี่วัตต์อาวกี่อะไรพวกนี้มันวัดออกมาแบบนั้นไม่ค่อยได้ มันมีตัวแปรอย่างอื่น เช่นการ take load เข้ากับอุปกรณ์ไฟฟ้าชนิดต่างๆ การกินกระแสของเครื่องไฟฟ้าอุปกรณ์ที่เราใช้ต่างๆ มีลักษณะแตกต่างกันไป มีที่เหมือนกันอยู่อย่างหนึ่งก็คือเรื่องของอายุการเก็บรักษาคือ shelf life เก็บไว้เฉยๆ อยู่ในแพ็คไม่ได้เอาออกมาใช้จะอยู่ที่ สิบ ปีทุกยี่ห้อเลย ยี่ห้อ Energizer นี่ก็ ten year shelf life Panasonic ปีผลิต สองพันยี่สิบสาม หมดอายุ สองพันสามสิบสาม ก็ สิบ ปี Patriot นี่ก็ สิบ ปี บอกไว้ตรงไหนวะอ๋อบอกไว้ตรงนี้ Best before May สองพันสามสิบสาม ซึ่งตัวนี้ผมได้มาตอน สองพันยี่สิบสาม ก็ สิบ ปีเหมือนกัน Bonico ten year shelf life เหมือนกัน แล้วก็ได้ทดสอบดูแล้วนะครับว่าโครงสร้างลักษณะทางภายในเขาเนี่ยได้มาตรฐานหมดทุกยี่ห้อ Patriot เนี่ยเป็นแบรนด์ของคนไทยเลย แบรนด์ไทยแท้ๆเลย ถึงแม้จะ made in China อะไรก็ตาม มันก็เป็นไปตามนั้นนะฮะ ปัจจุบันเนี่ยขนาด Apple iPhone อะไรยังต้องทำที่ China เลยใช่ไหม อันนี้ก็เหมือนกัน เขาวิจัยเขาลงทุนทางด้านวัตถุดิบทางด้านการผลิต แล้วก็จ้างโรงงานที่จีนทำโดยการควบคุมการผลิตของเขาเนี่ยนะ ได้มาตรฐานเหมือนกับยี่ห้อทั่วๆไป Mercury ศูนย์เปอร์เซ็นต์ แคดเมียม ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ตะกั่ว ศูนย์เปอร์เซ็นต์ คือไม่มีสารที่เป็นอันตรายเลย แล้วก็มีเทคโนโลยีที่เรียกว่า leak proof ป้องกันการรั่ว อันนี้แหละที่จะมาคุยกันวันนี้ prevent damage to your appliance ป้องกันความเสียหายที่เกิดขึ้นกับเครื่องใช้ของเรานะฮะ หลังๆเนี่ยผมชอบของ Patriot ราคาถึงแม้ว่าจะดูว่าสูสีกับเจ้าตลาดอย่าง Panasonic ที่ผมชอบคือเขาเป็นแบรนด์ไทยผลิตแล้วก็วิจัยโดยคนไทยนี่แหละ การลงทุนเนี่ยไม่ได้น้อยไปกว่าของเจ้าตลาดเลยนะ เผลอๆจะต้องลงทุนมากกว่าด้วย เพราะว่ายอดขายที่ยังไม่ได้เยอะเท่าเจ้าตลาดเนี่ยทำให้ต้นทุนทางด้านวัตถุดิบทางด้านการผลิตเนี่ยมันก็อาจจะสูงกว่าแบรนด์เขาเนี่ยเริ่มต้นมาทีหลังเขาใส่ใจในเรื่องของวัตถุดิบในเรื่องของเทคโนโลยีการผลิตทุกอย่าง เรื่องการทดสอบเนี่ยวัดมาเป็นตัวเลขเพื่อจะมาพิมพ์ข้างก้อนเนี่ยไม่ได้ว่า สองพันเจ็ดร้อย มิลลิแอม สามพัน มิลลิแอม เพราะธรรมชาติของถ่าน Alkaline เวลาเราใช้ไปจนตกลงมาเหลือประมาณ ศูนย์จุดเจ็ด ศูนย์จุดแปด โวลต์ ซึ่งมันไม่สามารถที่จะทำให้เครื่องใช้ไฟฟ้ารันต่อไปได้ ถ้าเราปิดแล้วทิ้งไว้สักพักหนึ่งหรือถอดถ่านออกมาทิ้งไว้สักชั่วโมงหนึ่ง สี่สิบห้า นาทีอะไรก็ตาม เอามิเตอร์วัดดูใหม่ มันจะดีดกลับไปที่ประมาณ หนึ่งจุดหนึ่ง กว่าๆโวลต์ บางทีถึง หนึ่งจุดสอง โวลต์เลยก็มี แล้วก็มาใช้ต่อได้อีกพักหนึ่ง จากการที่ผมทดลองนะ ไม่ว่ายี่ห้อไหนก็ตาม ทั้ง สามสี่ ยี่ห้อเนี่ย ผมลองใส่กับไฟฉาย ใส่เข้าไป เปิดติดสว่างไสวจนกระทั่งมันดับ พอดับเลยเนี่ยผมก็มาวัดดูเหลือแรงดันประมาณ ศูนย์จุดแปด โวลต์ ทิ้งไว้สักชั่วโมงหนึ่งมาวัดใหม่ ขึ้นมาเป็น หนึ่งจุดหนึ่ง กว่าๆ เกือบๆ หนึ่งจุดสอง แต่พอเอาใส่กลับเข้าไปในไฟฉายใหม่ มันก็ติดใหม่อีก ได้อีกพักหนึ่งเลยฮะ ครั้งแรกเนี่ยติดได้เป็นชั่วโมงเลย แสงหรี่ลงนะ แสงไม่ได้สว่างเท่าเดิมแล้ว เพราะว่ามันไม่ได้ หนึ่งจุดห้า โวลต์แล้วไง แต่พอครั้งที่สองดับไป ถอดออกมาเก็บไว้ สักพักหนึ่งก็ รีบอร์นกลับมาใหม่เป็น หนึ่งจุดหนึ่ง กว่าๆอีกเหมือนกัน แต่คราวนี้ เอามาใส่ไฟฉายแล้วเปิดใหม่ได้ไม่ถึงชั่วโมงแล้วก็ได้ประมาณ สิบ นาที สิบห้า นาทีอะไรพวกนี้ ประมาณอย่างเงี้ยประมาณ สองสาม ครั้งจนกระทั่งถึงมันใส่อีกยังไงก็ไม่ติดแล้วเนี่ยประมาณ สาม ครั้ง สี่ ครั้งนะครับ ถึงจะเกลี้ยงจริงๆ ปฏิกิริยาเคมีของมันเนี่ยทิ้งไว้สักพักหนึ่งมันก็จะรีบอร์นกลับมาเกิดใหม่กลับมาอีก นี่คือลักษณะของถ่านอัลคาไลน์ที่เป็นสิ่งที่ตามมาคือถ่านที่มันแรงดันไม่พอแล้วแรงดันจะหมดแล้วเนี่ยมันจะเกิดแก๊สขึ้นมาในก้อนถ่าน แก๊สตัวนี้เป็นแก๊สไฮโดรเจนตัวนี้นะครับ มันจะไปดันเอาสารเคมีในรูปของของเหลวเนี่ยไหลออกมาตรงนี้ซึ่งตรงนี้แหละจะวัดกันที่ซีลของก้อนถ่าน ถ้าเป็นถ่านยี่ห้อที่ดีๆก็จะซีลดี หรือแม้แต่ยี่ห้อที่ดี แต่ว่าเป็นรุ่นเก่าๆหน่อยก็ซีลไม่ดีก็จะเห็น ตามที่ผมอินเสิร์ตภาพให้ดูเนี่ย จะรั่วออกมา เป็นสารเคมีที่ รั่วออกมา ตรงนี้แหละครับที่จะต้องมาแข่งกัน เพราะว่าเราไม่รู้ว่าเราใส่ทิ้งไว้เนี่ย เราไม่มีเวลามาเฝ้าอุปกรณ์ไฟฟ้าทุกอย่างของเราหรอกว่า รีโมทของเราถ่านหมดหรือยังใกล้ใกล้หมดหรือยังจนกว่ามันจะกดไม่ติดจนกว่าตัวเลขจะจางจะดับไป หรือว่า นาฬิกาหรือว่าเครื่องคิดเลข หรือว่ามัลติมิเตอร์ หรือแม้แต่พวกเนี้ย เครื่องโกนหนวดพวกนี้นะครับ พวกนี้มันยังยังพอดูรู้นะ กดดูมันก็จะมีเสียงมอเตอร์ ซึ่งมันมันจะเบาลงแผ่วลง แต่บางอย่างเนี่ยเราไม่รู้เลย รู้ได้ยากมาก โดยเฉพาะเมาส์จะมีอาการ ที่เขาเรียกว่าถ่านเน่า ไอ้ถ่านเน่าเนี่ยมันทำให้เกิดความเสียหาย มาเยอะแล้ว แล้วเรื่องที่จะคุยเป็นประเด็นหลักๆของวันนี้ก็คือไอ้เรื่องของถ่านเน่านี่แหละ ถ้าเราใช้ถ่านหรือ battery ที่มันไม่มีคุณภาพดันเอาสารเคมีพวกนี้ออกมาทำให้เกิดสนิมในอุปกรณ์เรานะ เช่นมัลติมิเตอร์ตัวนี้ ไม่ใช่ของผมหรอกของของญาติญาติผมคนหนึ่งเนี่ยเขาซื้อตามที่ผมรีวิวนี่แหละ แล้วเขาก็เอาไปใช้ แล้วเขาก็ใส่ถ่าน ใส่ถ่านยี่ห้อดีด้วยนะ บอกเลยก็ในในยี่ห้อนี้ แล้วของแท้ด้วย บ้านนี้เขาไม่ไม่ซื้อของปลอมอยู่แล้ว เขามีฐานะ เอ่อ แล้วเขาเอะอะอะไรเขาก็ซื้อในห้าง ซื้อในเซเว่นก็ไม่มาดิ้นรนซื้อออนไลน์อย่างผมหรอก เขาก็จะได้แต่ของแท้นั่นแหละ เขาไม่ได้ใช้งานทุกวันอย่างผม อุปกรณ์ไฟฟ้าบางอย่างเนี่ย มันเราไม่เปิดใช้ก็จริง แต่มันมีการ drain มีการ leak ของกระแส ไม่ไม่ใช่ leak ของสารเคมีนะ leak ของกระแสออกไปเรื่อยๆทำให้ถ่านมันเหลือน้อย เกิดเป็นแรงดันต่ำก็เกิดเป็นแก๊สขึ้นมา ก็ดันเอาสารเคมีพวกนี้มาเน่าฮะเน่าแล้วก็ ไหลเข้ามาในแผงวงจรเลยนะจะให้ดูภาพจากที่ผมถ่ายเป็นภาพนิ่งเอาไว้ตอนตอนที่เขาส่งมาให้ซ่อมเนี่ย ไม่ว่าถ่านมันจะดีจะแพงแค่ไหนถ้าเรา ไม่หมั่นดูหมั่นเช็คเนี่ยมันก็จะมีโอกาสที่จะเสียหายแบบนี้มากขึ้นหลักๆเลยของการรั่วเนี่ยก็คือหนึ่งเลยแรงดันในก้อนถ่านเหลือน้อยหรือว่าถ่านหมดหมดคาเครื่องอะไรไปอย่างเงี้ยแล้วเราไม่เปลี่ยนออกก็ยังใส่ไว้อย่างนั้นนะแช่ไว้งั้นรีโมทที่ไม่เคยใช้อะไรเงี้ย หรือ ไม่ค่อยมีการใช้กระแสไม่เกิดการเดรนการเคลื่อนตัวของกระแสเลยมีโอกาสทำให้รั่วไหลได้ง่ายขึ้น สามอุณหภูมิเก็บไว้ในที่ร้อนอุณหภูมิเนี่ยมันจะช่วยเสริมการรั่วให้เกิดเร็วขึ้นง่ายขึ้นสี่คือเป็นปัจจัยที่อันนี้เราควบคุมได้เราเลือกได้ก็คือเลือกถ่านที่เขามีการซีลที่ดีนะครับอย่างของ ที่ให้ดูเนี่ยก็คือของ Patriot เขามีซีลเพิ่มวงแหวนตัวนี้มาอีกชั้นหนึ่ง เนี่ยสีแดงๆถ้าสังเกตดูนะ ก็จะมีซีลมาอย่างนี้ที่ผมแกะมาดูแล้วเนี่ยนะ ตัวนี้คือขั้วขั้วลบนะขั้วแอนโนด ตัวนี้เป็นแท่งแอนโนดแท่งลบ แล้วก็มาติดกับตรงขั้วลบตัวนี้แล้วขั้วลบตัวนี้ก็จะถูกพลาสติกตัวนี้ตัวสีขาวๆเนี่ย หุ้มเอาไว้แล้วตรงนี้จะมีคล้ายๆกาวซิลิโคนที่เป็นสีเห็นเป็นสีดำเนี่ยนะติดไว้ ในก้อนถ่านไม่มีอะไรทุกอย่างเหมือนกันก็คือมีสารเคมีสองชนิดที่ใช้เป็นหลักอยู่เนี่ยนะ ก็คือส่วนที่อยู่ตรงกลางที่เป็นขั้วลบหรือแอนโนดเนี่ยก็จะเป็นสารเคมีที่เรียกว่า zinc powder นะผสมด้วยโพแทสเซียมไฮดรอกไซด์จะเป็นขั้วแอนโนดหรือขั้วลบที่เป็นสีเทาๆอันนี้มองไม่ค่อยเห็นมันยุบลงไปแล้ว อ่ะอันนี้อันนี้จะมองเห็นอันนี้เป็นสีเทาๆฟ้าๆที่อยู่ตรงกลางเนี่ยนะแล้วก็จะมีตัว separator คือตัวแยก ออกจากขั้วบวก ตรงขั้วบวกนี้ก็จะเป็นแมงกานีสได oxide เป็นผงแมงกานีสได oxide ผสมด้วยคาร์บอนหรือผงถ่านอัดเข้าไปส่วนทางขั้วบวกเนี่ยมันไม่มีทางรั่วได้ไม่ว่ายี่ห้อไหนก็ตามหมายถึงว่าถ่านที่เป็นยี่ห้อมีมาตรฐานนะมันจะเป็นแท่งเดียวกันแบบนี้เลยเป็นไซลินเดอร์เป็นกระบอกแบบนี้ตรงนี้ไม่มีรอยต่อใดๆทั้งสิ้นเขาปั๊มขึ้นรูปมาเป็นกระป๋องแบบนี้เลย จุดที่มีรอยต่อคือด้านขั้วลบนี่เท่านั้นนะฮะโอกาสที่สารเคมีจะไหลออกมาจากขั้วบวกนี่ไม่มีอันนี้พอเขาซีลแบบนี้ลงไป ใส่ตรงนี้ลงไปขั้วลบกับขั้วบวกจะถูกคั่นด้วยไอ้เจ้าพลาสติกตัวนี้แล้วก็จะใช้วิธีการใช้โลหะตัว body เนี่ยนะ ตัวนี้ก็มีผลเพราะว่ามีความต่างกันเยอะเหมือนกันมันเป็นสแตนเลสของยี่ห้อพานาปลอมเนี่ยผมวัดดูแล้วเนี่ยบางกว่าเขาเพื่อนเลยถ้ามันหนามันก็จะแข็งเวลาย้ำเข้าไปแล้วมันก็จะแน่นใช่ไหมของดูของพานาปลอมนะ shell เนี่ยหนา ศูนย์จุดสองหนึ่ง มม ดูของยี่ห้อโวนิโคนะ ศูนย์จุดสามห้า มม ดูของอ่าดูของ Patriot กันก็ได้ Patriot หนา ศูนย์จุดสามแปด มม หนากว่า Voniko หน่อยนะ มาดูของ Panasonic แท้ๆ อ่ะ อันนี้เป็น Panasonic ตัวแท้ Panasonic แท้ๆก็ ศูนย์จุดสามหก มม ก็จะเห็นว่าไอ้เจ้าของปลอมเนี่ยบางเขาเพื่อนละบางสุดละของ Evota กับของ Patriot เนี่ยก็จะมีซีลมา สองชั้นเหมือนกันที่เห็นแดงๆในของ Patriot ยังอยู่นะ อันนี้หนากว่าเห็นไหมอันนี้คือผมถอดมาเป็น เป็นวงแหวนแค่กึ่งยางกึ่งพลาสติกเนี่ยเป็นเรื่องเป็นราวเลย ของ Evota ก็มีแต่ว่าเมื่อกี้มันถูก ทำลายไประหว่างที่ถอดออกมาแล้วก็เลยไม่เห็นเรื่องของความจุกระแสเนี่ยว่าอันไหนอึดกว่ากันดีกว่ากัน ก่อนจะมาคุยเนี่ยผมก็ลองดู test ดูด้วยเครื่องมือตัวที่ผมให้ดูในภาพเนี่ยนะผมใช้วิธีการตั้งค่าตัวแปรให้เป็นไปตามมาตรฐานเลย ตั้ง cut off ของการทดสอบไว้ที่ ศูนย์จุดแปด โวลต์ เมื่อไหร่ก็ตามที่ก้อนถ่านลดแรงดันลงมาเหลือ ศูนย์จุดแปด โวลต์เนี่ยจะ cut off จะตัด นะแล้วผมจะ drain กระแสที่ประมาณ ศูนย์จุดสอง วัตต์ ประมาณ ร้อย กว่ามิลลิแอมป์ผมใช้เกณฑ์นี้เป็นเกณฑ์เพราะว่าเป็นมาตรฐานการทดสอบของที่ผมเปิดดูสำนักไหนเขาก็ใช้ ค่านี้เป็นส่วนใหญ่เลย แล้วก็อุปกรณ์ไฟฟ้าที่ใช้กันก็กินกระแสประมาณนี้ บางอย่างกินน้อยกว่านี้อีกอย่างเช่นพวกนาฬิกา หรือพวกเมาส์อะไรพวกนี้กินน้อยกว่า ร้อย มิลลิแอมป์อีก ผมก็เฉลี่ยเฉลี่ยเอา เพราะถ้าเผื่อขืนใช้ โหลดน้อยกว่า ร้อย มิลลิแอมป์เนี่ยผมต้องใช้เวลา test ต่อ หนึ่ง ก้อนเนี่ยเกิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอะใช้ตัวแปรค่านี้ใช้เวลา test เนี่ย test ออกมาแล้วเนี่ยก็ได้ประมาณ สิบ กว่าชั่วโมงนั้นเลย
สำหรับผลการ test ก้อนนี้ก็จบลงไปแล้วนะครับ ตัวนี้เป็น Panasonic ปลอม ซื้อมาแบบเป็นแพ็คไม่มีแพ็กเกจเป็นเรื่องเป็นราวนะครับ ใช้ wrap พลาสติก ซื้อมาจากพวกออนไลน์ สรุปได้ออกมาเนี่ย ได้ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบสอง มิลลิแอมใช้ไปทั้งหมดเนี่ย สี่ ชั่วโมง สี่สิบเก้า นาที สี่สิบสอง วินาที ตามนี้นะ ทีนี้ผมเปลี่ยนแล้วนะ ใช้ตัวแปรเดิมทุกอย่างนะครับ ใส่เข้าไปก้อนใหม่เลย หนึ่งจุดหกจุดศูนย์ ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์สี่ โวลต์อะไรแถวๆนี้ ผ่านยี่ห้อ Voniko ของ มิสเตอร์ ดี ไอ วาย ทุกอย่างเหมือนเดิมนะ ศูนย์จุดสอง แอมป์ เคลียร์ก่อน อ่ะเคลียร์แล้วนะครับ กลับมา ศูนย์ศูนย์ แล้วกดสตาร์ทเลยนะครับ ทีนี้ก็นอนกันได้แล้ว Voniko นะครับ ราคาในสามตัวนี้ตัวนี้ถูกสุดแล้ว Voniko ถูกสุด ตัวนี้ถูกรองลงมาถูกกว่าพานานิดนึง
เสร็จแล้วนะครับแบตของ Voniko สอง เอ ก็มา complete ที่ สิบเอ็ด ชั่วโมง สามสิบสี่ นาที สี่สิบแปด วินาที drain กระแสออกไปได้ สองพันสามร้อยสิบห้า มิลลิแอมป์เลย ก็ไม่ธรรมดาเลยนะครับ ลองดูของ Patriot กันบ้างนะครับ
เขียนแล้วนะครับ ศูนย์หมด แล้วก็ตัวแปรผมใช้เหมือนเดิม cut off voltage ที่ ศูนย์จุดแปด โวลต์นะครับ ตอนนี้แรงดันเข้าไปแล้วนะครับ หนึ่งจุดห้าเก้าเก้า หรือ หนึ่งจุดหก โวลต์ Patriot นะครับ เอ เอ อ่ะ เริ่มเลย มารู้ผลอีกทีก็คงจะเช้าเลยนะ เพราะว่ามัน สิบ กว่าชั่วโมง เอาไปโลด
Patriot เอ เอ นะครับ drain จน ศูนย์จุดแปด โวลต์แล้วนะครับ สิบสอง ชั่วโมง หนึ่ง นาที ห้าสิบแปด วินาที กระแสที่ drain ออกไปเนี่ย สองพันสี่ร้อยสิบสาม มิลลิแอมป์ตัวเลขให้ท่านดูไว้ก่อนเดี๋ยว
ของ Panasonic นะครับ ของแท้ ก็ได้ สิบสาม ชั่วโมง สี่สิบสาม นาที สี่สิบสาม วินาที กระแสที่ drain ออกไป สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง มิลลิแอมป์
ที่ผมบอกไปแล้วว่าไอ้แบตพวกนี้หลังจากหมดไปแล้ว เราลองถอดมาทิ้งไว้สักพักหนึ่งมันจะมีการ rebond หรือการ rebound กลับเข้าไปได้อีกอีกนิดนึงไอ้การ rebond หรือการ rebound พบว่า Patriot ทำได้ดีที่สุด เอามาเปิดไอ้ไฟฉายดวงนี้ อันนี้หมด สาม ครั้งแล้วจบดับแล้วเปิดไม่ติดแล้ว อันนี้ครั้งที่สี่ยังติดอีกแป๊บหนึ่งอะอีกเกือบเกือบห้านาทีอะติดแบบลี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 แบบใช้งานได้นะ ใช้งานส่องหาของหาอะไรได้ ไม่ได้หลีถึงขั้นเป็นหิ่งห้อยเลยนะที่ผมใช้เลือกใช้ตัวนี้เป็นตัว test เพราะว่าเวลาจะก่อนจะดับมันจะมีกระพริบแวบแวบแวบมาให้ ถ้าเผื่อเอามารวมๆแล้วตัวนี้อาจจะได้จำนวนมิลลิแอมเยอะกว่านิดนึง เพราะว่าถ้านับของ gen ของการที่มัน rebound กลับมาใหม่แล้วเนี่ยตัวนี้มัน ได้เยอะกว่า เดี๋ยวลองแกะของ Patriot ออกมาดูก็เปิดไอ้ตรงนี้ยากนิดนึงนะตรงตะเข็บเนี่ยเขา เขาเม้มย้ำเอาไว้ แน่นมากแล้วก็มีความหนาของไอ้เจ้าเปลือกไซลินเดอร์เปลือกท่อเนี่ย หนากว่าชาวบ้านเขา แล้วก็มีตรงนี้อีกอันนึงนะฮะ ไอ้วงแหวนแดงๆเนี่ยที่ ยี่ห้ออื่นเขาไม่มีเลย ก็มาทำให้ช่วย save เหมือนซีลอีกชั้นหนึ่งอ่ะ พอมีตรงนี้แล้วก็จะมีเปลือกพลาสติกเนี่ยมา หุ้มรั้งเอาไว้อีกทีหนึ่ง เหมือนกับเป็นซีล ที่เพิ่มมาอีกชั้นหนึ่ง ตรงนี้ละมั้งที่เขาเป็นจุดขายของเขาอีกจุดหนึ่ง ที่เพิ่มต้นทุนการผลิตเข้าไปด้วยนะ เพิ่มขั้นตอน ดึงออกมา ยากนิดนึงอ่ะเขาจะมีกาวตรงนี้ด้วย เขาจะมีกาวตรงเนี้ยที่เป็นคราบดำๆเนี่ยนะฮะรอบๆเนี่ยคล้ายซิลิโคน อุดเอาไว้อีกชั้นหนึ่ง battery ที่ใกล้หมดแล้วหรือถ่านหมดเนี่ยแต่เรายังคงใส่ทิ้งไว้ในอุปกรณ์ในรีโมทหรือในเมาส์เนี่ยเราไม่รู้หรอกว่ามันมันเริ่มจะหมดแล้ว เจ็ดแปด เดือนเนี่ยเราต้องคอยๆหมั่นเช็คแล้วนะ ก็ถ้าเป็นในครัวเรือนในตามบ้านทั่วไปเราอาจจะมีมัลติมิเตอร์เล็กๆเอาไว้คอยเวียนเช็คกับอุปกรณ์พวกนี้สม่ำเสมอเลย ยิ่งมีหลายอย่างก็ยิ่งต้องเช็คหลายอย่าง ในสภาพที่ถ่านใกล้ๆหมดเนี่ยหรือแรงดันเหลือน้อยแล้วเนี่ย มันจะเกิด แก๊สไฮโดรเจนขึ้นมาในในก้อนถ่านเนี่ยเยอะเป็นพิเศษแล้วมันก็จะ ดันให้สารละลายของเหลวในเนี้ยไหลออกมา เอาจริงๆมันไม่ใช่น้ำกรดมีความเป็นด่างนะตามชื่อมันนะ Alkaline แต่ว่าไม่ว่ากรดหรือด่างมันก็มีค่าการกัดกร่อนให้เกิดสนิมได้ทั้งนั้นนะฮะขั้วนี้ขั้วที่เป็นขั้วลบเนี่ยนะภาษาทางการช่างทางไฟฟ้าเขาจะเรียกว่าแอนโนด อันนี้คือแท่งเขาเรียกว่าแท่งแอนโนดขั้วบวกนี่ไม่มีปัญหาเพราะมันใช้ตัวถังทั้งตัวเลยเป็นขั้วบวกทั้งหมดอยู่แล้วใช้เป็นโลหะชิ้นเดียวกันเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ่าน Alkaline ที่มันรั่วๆที่มันเป็นสนิมอยู่เนี่ยดูในภาพนะฮะดูในภาพที่ผม insert ให้ดูนะบางท่านรู้บอกว่าเฮ้ยมันมีสนิมที่ขั้วบวกมันต้องรั่วขั้วบวกด้วยจริงๆแล้วก็ไม่ใช่ไม่ใช่อย่างนั้นนะเพราะว่า บางครั้งเนี่ยวงจรที่มันต่ออยู่อย่างเงี้ย ในรังถ่านจะเห็นว่ามันสลับ มันจะสลับหัวสลับหางกันอยู่ขั้วบวก อยู่ทางนี้ขั้วลบอยู่ทางนี้ใช่ไหม แล้วก็ มีแผ่น แผ่นเชื่อมเป็นแผ่นอนุกรมนะมาต่ออย่างนี้อยู่ ถูกไหมครับแล้วพอมันรั่วทางขั้วลบของก้อนนี้ออกมา มันก็ไหลตามไอ้เจ้าแผ่นอนุกรมก้อนอันนี้มา แล้วก็มาเกิดสนิมที่ขั้วบวกอันนี้ด้วย จริงๆมันเป็นไปไม่ได้ที่จะรั่วจากขั้วบวกนะฮะเพราะว่าท่านลองดูแล้วกันเนี่ย มันเป็น ชิ้นเดียวกันหมดไม่ว่ายี่ห้อไหนก็ตามแม้แต่พานาปลอมมันก็เป็นเป็น ชิ้นเดียวไม่มีตะเข็บไม่มีซีลไม่มีอะไรทั้งนั้นมันรั่วทางนี้ไม่ได้ battery เนี่ยอ่ะเดี๋ยวดูจากก้อนที่มันสมบูรณ์หน่อยแล้วกันดูจากก้อนนี้นะแล้วเดี๋ยวผมจะมีภาพประกอบ insert ไว้ให้ด้วยนะตรงนี้แท่งแอนโนดรู้แล้วนะเป็นแท่งขั้วลบ พร้อมทั้งตัว bottom cover ตัวนี้ bottom cover ตัวนี้ก็จะมีซีลพลาสติกตัวนี้ซีลไว้แล้วก็มีกาวซิลิโคนตรงนี้ แล้วก็ ย้ำด้วยตะเข็บ ตรงนี้ เป็นเปลือกโลหะเนี่ยเปลือกโลหะนี้จะเป็นสแตนเลสความหนาบางของแต่ละยี่ห้อไม่เท่ากันตรงกลางที่เป็นเป็นสีฟ้าๆเนี่ยนะครับเป็นสีเทาๆฟ้าๆเนี่ย มันจะเป็น สารเคมีที่เขาเรียกว่า zinc powder ผสมกับโพแทสเซียมไฮดรอกไซด์ คือขั้วลบก็คือขั้วคือคือ คือขั้วลบเนี่ยนะ ผงสังกะสีนั่นเอง zinc powder ผสมโพแทสเซียมไฮดรอกไซด์เป็นขั้วลบแล้วก็ที่เป็นสีดำๆอยู่รอบๆตรงนี้แล้วก็จะถูกกั้นด้วยตัว separator ตัว กั้นไว้ระหว่างบวกกับลบตัวนี้นะต่อมาเลยออกมาเป็นด้านนอกที่เป็นขั้วบวกติดกับผนังเนี่ยสีดำเนี่ยนะ สีดำนี่ก็จะเป็นสารเคมีที่ชื่อว่าแมงกานีสได oxide ผสมด้วยผงถ่านนะพวกคาร์บอนแมงกานีสได oxide ผสมผงถ่าน เป็นขั้วบวกอันนี้เป็นขั้วบวกแล้วก็พอใช้ใช้ไปมันอาจจะเกิดการละลายกลายเป็นของเหลวนะกลายเป็นที่มันไหลออกมานั่นแหละไอ้ตัวเจ้าปัญหานั่นแหละโครงสร้างเขามีแค่นี้เอง ไม่มีอะไรมากไปกว่านี้ทุกยี่ห้อเหมือนกันหมดประมาณนี้สำหรับโครงสร้างทางเคมี Patriot แตกต่างจากเขาตรงที่มีวงแหวนสีแดงนี้อีกชั้นหนึ่ง ช่วยในเรื่องของการซีลให้มั่นใจขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งอ่ะไม่รู้ว่าแค่ไหนเหมือนกันแต่ว่า ผมใช้ของ Patriot มาปีปีหนึ่งเนี่ยไม่เคยมีไม่เคยเจอเรื่องรั่วเรื่องอะไรเลยนะ Onico นี่ผมยังใช้ไม่ถึงปีใช้ประมาณ เจ็ดแปด เดือน ก็เดี๋ยวจะลองทิ้งไว้ให้มันใส่ไว้จนกระทั่งมัน มันเหลือแรงดันไฟน้อยๆแล้วก็จะเกิดปัญหาขึ้นมาเกิดแก๊สดันเอาของเหลวออกมาเนี่ยพอเสียหายแล้วมันจะเสียหายเยอะไอ้เจ้าก้อนเล็กๆอย่างพวกนี้ก็ไปถือเป็น Alkaline เหมือนกันนะ เนี่ย แอล อาร์ สี่สิบสี่ พวกนี้ก็เป็น Alkaline แล้วก็เนี่ยเดี๋ยวผมมีภาพ insert ให้ดูเลยปัญหาคือ ตัวถังเนี่ยคือขั้วบวกทั้งอัน แล้วก็ขั้วลบจะอยู่ตรงนี้เกิดปัญหาขึ้นมามันจะบวมบวมแล้วก็ดัน ดันขั้วลบเนี่ยเพเยอขึ้นมาแล้วก็จะมองเห็นพวก สารเคมีอะไรที่อยู่ภายในเหมือนกันเหมือนกันถ้าสารเคมีใช้หลักการเดียวกับตัวนี้แต่ตัวนี้เนี่ยความจุมันก็จะน้อยกว่าใช้ในกล้องถ่ายรูปใช้ในอุปกรณ์เล็กๆคนไทยเราชอบเรียกถ่านกระดุมมันก็เน่าได้เหมือนกันนะเนี่ยอย่างเงี้ย พอ ก้อนนี้นะก้อนนี้ไม่ไม่ถึงกับบวมไม่ถึงกับระเบิดแต่ว่าเน่าจนเป็นสนิมทั้งก้อนเลยคือใส่คาทิ้งเอาไว้ในกล้อง เป็นปัญหาที่มีคนส่งมาซ่อม เยอะเป็นอันดับต้นๆเลยคือถ่านเน่า battery เน่าแล้วก็สารเคมีที่อยู่ข้างในเนี่ยมันไหลออกมาแล้วมันก็ซึมตามสายไฟเข้าไปสายไฟนี่มันซึมได้นะเทคโนโลยีพวกนี้เรื่องพวกนี้ มันรู้กันมานานเป็นรู้หลายเป็นสิบปีแล้วฮะ Alkaline นี่ไม่ใช่เพิ่งเกิดมีการคิดค้นมีการพัฒนามีการพัฒนาต่อเนื่องมาแบบยาวนานมากๆผมเอาราคามาลงไว้ให้ดู Panasonic เนี่ยถ้าแท้สี่ก้อนเนี่ยพออิงราคาในออนไลน์นะแปดสิบเอ็ดบาทที่ผมหาได้ต่ำสุดณวันที่ทำคลิปเนี่ยนะถ้าของ Patriot เนี่ยที่ผมหาได้ต่ำสุดวันนี้ก็มีเป็นแพ็คสามก้อนนะห้าสิบเก้าบาท ห้าสิบเก้าหารสาม ก็ สิบเก้าจุดหกหก บาท ถ้าเป็นของยี่ห้อ Vonico Vonico ในของ มิสเตอร์ ดี ไอ วาย ก็จริงแต่ว่าตอนหลังๆร้านอื่นก็มีขายแล้วนะ สี่ก้อน หกสิบสามบาท หารสี่ สิบห้าจุดเจ็ดห้า บาทก็จะเห็นว่า Vonico เนี่ยราคา ต่ำที่สุดในกลุ่มนี้นะ สูงขึ้นมาหน่อยก็ Patriot สูสีกับพานา พานาก็ยังคงเป็นเจ้าตลาดอยู่ เหลือสามตัวนี้แหละที่ผมใช้ <laughs> ตัวอื่นผมคงไม่ซื้อแล้วล่ะแต่ว่าหลักๆนี่ก็คงจะซื้อ Patriot เพราะว่าราคาอยู่ตรงกลางตัวนี้สูงสุดตัวนี้รองลงมานิดนึง soft ๆลงมานิดนึงแล้วก็ตัวนี้เอาตัวนี้มันผมใส่ผิด ส่วนไอ้ Panasonic ของปลอมเนี่ยมันดูง่ายมันจะไม่มีแพ็คภาษาไทยไม่มีอะไรมาอย่างนี้นะครับเขาจะทำเหมือนกับเป็นเนี่ยเป็นแพ็คอย่างเงี้ยเป็นแพ็คพลาสติกมาเฉยๆ แล้วเขาบอกว่าเป็น โอ อี เอ็ม เป็นซื้อเป็นจำนวนมากอะไรเงี้ยก็ไม่ได้ไม่จะไม่มีแพ็คมาเพื่อให้มันถูกจริงๆแล้วมันไม่มีนะฮะมันไม่มีผมถามเช็คกับทางพานาแล้วก็ไม่มีส่วนมากแล้วตัวอุปกรณ์ที่ผมใช้ตอนนี้เนี่ยก็เปลี่ยนทยอยเปลี่ยนเป็น Patriot เพราะผมเห็นว่าราคากับคุณภาพเนี่ยเขา สมเหตุสมผลแล้วก็ไว้ใจได้ในเรื่องของการรั่ว ปีที่แล้วอุปกรณ์ที่ใส่ตัวนี้ไว้ไม่มีอะไรรั่วไม่มีอะไรเสียหายเลย มั่นใจในเรื่องซีลของเขา เวลาตอนที่แกะออกมาเนี่ยจากก้อนเนี่ยนะ Patriot เนี่ยก็จะแน่นกว่าชาวบ้านเขาหน่อยนะ ไหนๆตัวนี้ก็ใช้มาแล้วไม่มีปัญหาอะไรผมก็เลือกที่จะสนับสนุนแบรนด์ไทยแล้วล่ะหนึ่งคือมั่นใจเรื่องการรั่วว่าเขาเรื่องของการรั่วเนี่ยเขาดีจริงๆได้ผลจริงๆ leak proof แล้วก็เรื่องของราคาที่ ไม่ได้แพงกว่าเจ้าตลาดอย่างพานา ก็เลยเลือกเป็นเจ้านี้เอามาใช้ประจำการ เพราะผมใช้ถ่านเยอะมากๆ อุปกรณ์ผมทำงานของผมเนี่ยใช้พวกนี้เยอะ ท่านอื่นจะสะดวกแบบไหนอย่างไร ก็ตามสะดวก จริงๆผมก็ชอบถ้าเป็นพานาตัวแท้แต่ว่าอีกเหตุผลหนึ่งเลยก็คือ พานาเนี่ยมันปลอมเยอะจริงๆ หาซื้อแท้ๆเนี่ยต้องต้องเข้าห้างอย่างเดียวเลยอะไปซื้อตามร้านเนี่ยตามทั่วๆไปเนี่ยหาความมั่นใจไม่เจอเลย แค่สติกเกอร์อย่างเงี้ย แค่แผงกระดาษอย่างเงี้ยท่านคิดเหรอว่าคนปลอมเขาจะปลอมไม่ได้เนาะส่งท้ายถ้าที่ไหนก็ตามที่เขามีถังขยะแยกให้ก็แยกทิ้งดีๆแล้วกันนะสำหรับถ่าน พวกนี้มันเป็นสารเคมี ที่ อยู่ในธรรมชาติอยู่ใน สิ่งแวดล้อมเราได้เนิ่นนานกว่าชีวิตเราเนี่ยขาดไอ้เจ้าพวกนี้ไม่ได้แล้วล่ะเพราะพิสูจน์มาแล้วว่าสิบกว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยมันไม่ได้เสื่อมไม่ได้คลายความนิยมลงไปเลยนะถ่านพวกนี้ จากที่เคยคิดว่าลิเธียมมันจะมาแทนได้หมดมันก็ไม่ได้แทบไม่ได้เลยอ่ะไม่ได้ตั้งใจจะเอามา discredit ของใครเลยนะที่พูดมานี้ก็ดีทุกตัวแหละแต่ว่าสรุปแล้วผมเลือกอันนี้แล้วกันนะเพราะผมลองดูแล้วผมใช้ได้นานใช้ได้อย่างมั่นใจใช้ได้อย่างปลอดภัยผมก็ใช้ตัวนี้ในราคาที่ผมไม่ต้องจ่าย แพงขึ้นขอบคุณครับสวัสดีครับ